สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคนก็ตามหัวข้อเลยนะคะพี่จอยจะมารีวิวสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยฝ้ากระนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมานะคะเมื่อประมาณน่าจะช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะจอสได้รีวิวเซรั่มตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยในเรื่องของฝ้ากระเป็นของ Eucerin นะคะซึ่งตัวนั้นเนี่ยคือตอนนั้นพอจอสใช้หมดปุ๊บเนี่ยจอสก็มารีวิวซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพอใช้แล้วคือเรารู้สึกว่าชอบมากแล้วก็มันเห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจอมีผลิตภัณฑ์ใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะที่จะมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนั่นคือตัวนี้ค่ะทุกคนทดา นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะซูมให้เห็น product กันใกล้ๆเลยนะคะตัวนี้นางมีชื่อว่า Eucerin ULTRAWHITE+ Spotless Spot Corrector นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้เลยนะคะก็คือเวลาใช้เนี่ยเราก็หมุนเปิดตรงนี้มานะคะแล้วก็พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอกับหัวแปรงซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะคือข้อแตกต่างของตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เหมือนเซรั่มที่จอร์จเคยรีวิวนะคะแต่ว่าตัวนี้คือเขาจะเอาไว้แต้มเฉพาะจุดอย่างที่บอกว่าเขาจะมีหัวแปรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบริเวณไหนที่เรามีรอยฝ้ารอยกระเราก็สามารถแต้มไปได้อย่างตรงจุดได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้เขาเคลมว่าทรงพลังมากกว่าถึง 20 เท่าเลยนะคะส่วนผสมหลักของเขาเลยนะคะก็คือไทอะมิดอลนั่นเองค่ะซึ่งสารไทอะมิดอลต้องบอกว่าเป็นสารเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Eucerin เท่านั้นนะคะเขาบอกว่าสารตัวนี้เนี่ยใช้เวลาค้นคว้านานถึง 10 ปีเลยทีเดียวและก็นอกเหนือไปจากนั้นก็คือว่าเป็นสารลดฝ้าที่ดีที่สุดในบรรดา 50,000 สารทั่วโลกอีกด้วยค่ะมันก็จะช่วยยับยั้งพวกเม็ดสีเมลานินรอยฝ้ารอยกระต่างๆนะคะแล้วก็เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยรอยฝ้ารอยกระจะไม่กลับมาเหมือนกันค่ะวิธีใช้ตัวนี้นะคะจอร์จก็จะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเขาจะมาเป็นหัวแบบนี้เนาะก็ ลงพร้อมกันกับ พวกสกินแคร์นะคะแต่ว่าเราก็ดูว่าเนื้อตัวนี้เนี่ยมันข้นหรือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความบางเบากว่าก็ถ้าเกิดว่าสกินแคร์ตัวไหนที่มีความเข้มข้นกว่าก็เอาไว้ลงทีหลังนะคะแล้วก็คือเดี๋ยวเราจะ swatch เนื้อให้ดูเลยว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มีความบางเบาแล้วก็ซึมง่ายมากๆคือจะมาเป็นแบบเจลใสๆแล้วก็เวลาใช้เนี่ยเราก็จิ้มจิ้มจิ้มลงไปตามจุดบนใบหน้าของเราที่มีรอยฝ้ารอยกระจริงๆรอยสิวพี่จอยก็ใช้จิ้มด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ใช้ปลายนิ้วของเรานะคะกดเบาๆเพื่อให้เนื้อของเขาซึมเข้าไปในผิวของเรานั่นเองค่ะก็จะบอกว่าดีนะเพราะว่าพอเนื้อของเขามีความบางเบาแล้วเนี่ยมันซึมง่ายแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะก็เลยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นเลยนะคะ หลังจากที่ใช้อันนี้จะบอกว่าพี่จอยใช้มาได้ประมาณราวๆ2สัปดาห์หรือว่า14วันนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะก็จากรูปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า before เนี่ยจริงๆจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยรอยฝ้าของพี่จอยก็ดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากแล้วนะคะแต่ก็จะเห็นว่า before เนี่ยถ้าดูใกล้ๆรอยฝ้ากระของพี่จอยจะเป็นสีน้ำตาลที่มีความเข้มกว่านะคะแล้วก็ after หลังจากที่ใช้14วันแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารอยฝ้ากระเนี่ยมันมีความอ่อนลงนะคะสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นเฉดสีที่จางลงมานะคะก็จริงๆโดยรวมแล้วพี่จอยรู้สึกว่าเวลาที่เราเปลือยหน้าสดเนี่ยแล้วก็ส่องกระจกเราก็จะเห็นได้เลยว่าแบบผิวหน้าของเราเนี่ยดูเคลียร์ขึ้นนะคะดูแบบกระจ่างใสขึ้นแล้วก็พวกรอยฝ้ากระเนี่ยมันจะดูแล้วแบบเห็นไม่ชัดเท่าก่อนหน้านี้นะคะก็โดยรวมแล้วรู้สึกว่าตัวนี้เริ่มเห็นผลแล้วเหมือนกันนะคะคิดว่าถ้าใช้หมดแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นผลที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะจริงๆจะบอกว่าชอบมากเพราะว่ามันมาเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้แล้วเราสามารถพกพาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยคือมันแบบอย่างเงี้ยตรงจุดเลยอะนึกออกปะคือถ้าเกิดว่ามีรอยฝ้ารอยกระตรงไหนก็จิ้มลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยจอร์จก็จะใช้ควบคู่กันกับตัวที่เป็นเซรั่มนะคะเนื่องจากว่าพนักงานที่หน้าร้านเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าแนะนำมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้เห็นผลที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าใช้ควบคู่กันนะคะก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแท่งนี้นะคะก็มีขนาดอยู่ที่ 5 ml นะคะก็จริงๆไม่ได้เยอะมากแต่ว่าใช้ได้นานนะคะเพราะอันนี้ใช้มาแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบไม่หมดสักทีนะคะแล้วก็ราคาของเขาขายที่ 1,155 บาทเพื่อนๆสามารถตามไปซื้อกันได้นะคะที่วัตสัน Boots Eve and Boy นะคะหรือว่าร้านขายยาทั่วประเทศเลยจ้ะก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าสำหรับใครที่กำลัง search หาข้อมูลพวกแบบ เซรั่มลดฝ้าลดกระอะไรเงี้ยก็หวังว่าคลิปนี้ของพี่จอยนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย